สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chanipha Charoenphon รหัส หกเจ็ดหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Hypothesis Testing ค่ะ เริ่มแรกนะคะ จะเป็น จะเกริ่นก่อนนะคะว่า Hypothesis Testing นะคะ จะมีสมมติฐานหลักก็คือ เอช ศูนย์ เอช ศูนย์ นะคะ ก็คือ คือแนวคิดเดิมนะคะ ที่เราจะถือว่าเป็นจริง จนกว่าจะมีหลักฐานหักล้าง มักจะใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือว่ามากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ ตัวอย่างเช่น การออกกำลังกายไม่มีผลต่อน้ำตาลในเลือด สมมุติฐานทางเลือก เอช หนึ่ง สมมุติฐานทางเลือกนะคะ ก็คือ แนวคิดใหม่ที่เราต้องการพิสูจน์ค่ะ มักจะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับมากกว่าหรือหรือน้อยกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่นออกกำลังกายนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแนวคิดของ Hypothesis Testing นะคะ ก็คือ หนึ่ง สมมุติว่า เอช ศูนย์ เป็นจริงก่อน ถือว่าสมมุติฐานหลักค่ะเป็นจริง จนกว่าจะมีหลักฐานที่แข็งแรงพอจะหักล้างมันค่ะ สอง นะคะ เก็บข้อมูลและวิเคราะห์ เราจะเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ และคำนวณค่าทางสถิติค่ะ เราจะดูว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยแตกต่างจากที่คาดไว้ขนาดไหนค่ะ ตัดสินได้โดยใช้ p-value หรือว่า critical value นะคะ ถ้าข้อมูลเราพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแปลกเกินไปก็คือ เอช ศูนย์ เป็นจริง เราจะปฏิเสธ เอช ศูนย์ ถ้าไม่แปลกมากพอ เราจะยอมรับว่า เอช ศูนย์ เป็นจริงค่ะ อาจจะเป็นจริง ต่อไปนะคะ สมมุติฐานมีสองแบบค่ะ แบบมีทิศทางนะคะ one tail test นะคะ ใช้เมื่อเราสนใจเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ของค่าที่ต้องการทดสอบ โดย เอช ศูนย์ นะคะ จะให้ค่าเฉลี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ จะไม่มีการเพิ่มขึ้นค่ะ เอช หนึ่ง นะคะ ค่าเฉลี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปเป็นสมมุติฐานแบบไม่มีทิศทางนะคะ ก็คือ two tail test นะคะ ใช้เมื่อเราสนใจว่าค่าที่ต้องการทดสอบแตกต่างจากค่าที่กำหนดหรือไม่นะคะ โดยไม่สนใจว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ เอช ศูนย์ นะคะ ค่าเฉลี่ยของสองกลุ่มต้องเท่ากันค่ะ เอช หนึ่ง ค่าเฉลี่ยของสองกลุ่มไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกราฟแสดง one tail กับ two tail นะคะ โดยกราฟทางซ้ายนะคะจะเป็น two tail นะคะ การทดสอบแบบไม่มีทางเลือกค่ะ โดยเรานะคะ จะตรวจสอบว่าค่าสถิติมีความแตกต่างจากค่าที่คาดไว้ทั้งสองด้านของการแจกแจงไหม ก็คือเราจะให้ค่าค่า Z score นะคะสำหรับระดับนัยสำคัญค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือบวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก ค่ะ พื้นที่สีเทาทั้งสองข้างของกราฟคือ rejection นะคะ พื้นที่ปฏิเสธสมมุติฐานหลักค่ะ สมมุติฐานทดสอบก็คือ เอช ศูนย์ ไม่มีความแตกต่างค่ะ เอช หนึ่ง มีความแตกต่างทั้งสองทาง ต่อไปกราฟทางขวานะคะ one tail test นะคะ ใช้เมื่อเราตรวจสอบว่าค่าสถิติมีความแตกต่างจากค่าที่คาดไว้ไปในทางใดทางหนึ่งเท่านั้นค่ะ โดยค่า Z score นะคะสำหรับระดับนัยสำคัญจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ คือ หนึ่ง จุดหกสี่ห้า นะคะ หากทดสอบทางขวานะคะ หรือลบ หนึ่งจุดหกสี่ห้า นะคะ อันนี้คือจะเป็นทดสอบทางซ้ายค่ะ พื้นที่สีเทานะคะ คือ reject region นะคะ สมมติฐานให้ เอช ศูนย์ ไม่มีความแตกต่างค่ะ แล้วก็ เอช หนึ่ง มีความแตกต่างในทิศทางเดียวหรือมากมากกว่าหรือน้อยกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างกรณีศึกษาของ Hypothesis testing นะคะ ก็คือ บริษัทผลิตนมบรรจุกล่องระบุว่า ปริมาณนมเฉลี่ยในแต่ละกล่องต้องมี สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรขึ้นไป ลูกค้าหลายคนเริ่มสงสัยว่านมที่ได้รับอาจจะมีปริมาณน้อยกว่าที่ระบุ จึงทำให้เกิดการตรวจสอบด้วยการสุ่มตัวอย่างจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ เราสามารถตั้งสมมติฐานได้ดังนี้ ก็คือ เอช ศูนย์ ถ้านมในกล่องมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แสดงว่าบริษัทเติมนมได้มาตรฐานค่ะ ส่วน เอช หนึ่ง นะคะ ค่าเฉลี่ยน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ที่กำลังจะทดสอบว่าปริมาณนม น้อยกว่ามาตรฐานซึ่งจะต้องใช้สถิติตรวจสอบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นระดับนัยยะสำคัญค่ะ ก็คือแทนให้เป็นอัลฟาเป็นความเป็นค่าความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ในการปฏิเสธสมมติฐานหลักนะคะ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้ว เอช ศูนย์ น่ะเป็นจริง อัลฟาคือโอกาสที่เราจะทำผิดพลาดในการตัดสินใจก็คือ reject เอช ศูนย์ ค่ะ ค่าอัลฟานะคะ นิยมตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า หมายความว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสรุปผิด โดย p-value คือค่าที่บอกว่าถ้า เอช ศูนย์ เป็นจริง เราจะได้ข้อมูลแบบนี้ โดยบังเอิญมากแค่ไหน อัลฟาก็คือค่าที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นเกณฑ์การตัดสินใจค่ะ ถ้า p น้อยกว่า อัลฟาก็คือเราจะ reject เอช ศูนย์ มีหลักฐานเพียงพอที่จะสนับสนุน เอช หนึ่ง ค่ะ ถ้า p มากกว่าเท่ากับ อัลฟาก็คือ fail to reject เอช ศูนย์ หลักฐานยังมีไม่เพียงพอนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องมือ chi square นะคะ ในการใช้ทดสอบ hypothesis test นิยามนะคะของ chi square chi square เป็นค่าสถิตินะคะที่ใช้วัดความแตกต่างระหว่างค่าที่สังเกตได้นะคะ และค่าความคาดหวัง expect value นะคะ ใช้เพื่อตรวจสอบความแตกต่างที่เกิดขึ้นแบบสุ่มหรือมีความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กันจริง โดย chi square นะคะ คือค่าสถิติที่ใช้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างข้อมูลจริงค่ะ และค่าความคาดหวัง โดยอยู่ในรูปของการแจกแจง chi square ถ้าเกิด chi square ต่ำนะคะ แสดงว่า ค่าที่สังเกตได้และค่าที่คาดหวังใกล้เคียงกันมาก ก็คือไม่มีความแตกต่างกันมาก ส่วนถ้าค่า chi-square สูงนะคะ แสดงว่าค่าที่สังเกตได้และค่าที่คาดหวังแตกต่างกันมากค่ะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่สำคัญค่ะ ต่อไปเป็นเงื่อนไขที่สำคัญนะคะ หนึ่ง ก็คือข้อมูลต้องเป็นข้อมูลเชิงหมวดหมู่นะคะ เช่น เพศก็คือจะมีแค่หญิงกับชายนะคะ ส่วนประเภทสินค้าก็คือมี A B C หรือผลการทดสอบนะคะ ก็จะมีผ่านกับไม่ผ่านค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวเลขเชิงปริมาณก็คือ เช่น คะแนนสอบน้ำหนักต้องแปลงให้เป็นกลุ่มก่อน ส่วนข้อสองนะคะ ข้อมูลแต่ละกลุ่มต้องมีขนาดตัวอย่างเพียงพอ ค่า expected ของเซลล์ทุกเซลล์ต้องมากกว่า ห้า ถ้าค่า expected น้อยกว่า ห้า มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ทั้งหมดนะคะ ต้องใช้ตัว Fisher Exact Test แทนค่ะ ก็คือตัวข้างล่างซ้ายเป็นเป็นสมการข้างล่างซ้ายนะคะ ต่อไปข้อ สาม นะคะ ข้อมูลต้องได้จากการสุ่มตัวอย่างอย่างอิสระนะคะ independent sample นะคะ ต่อไปข้อ สาม นะคะ ข้อมูลต้องได้จากการสุ่มตัวอย่างอิสระนะคะ independent sample นะคะ ข้อมูลแต่ละแถวต้องไม่ขึ้นกันกับกันค่ะ เช่น ถ้าสุ่มคนเดิมมาทดสอบซ้ำ อาจจะต้องใช้ตัว McNemar นะคะ test ก็คือตัวล่างซ้ายนะคะ สมการล่างซ้าย สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือใช้เมื่อข้อมูลเป็นแบบจับคู่ หรือว่ามาจากกลุ่มเดียวกันค่ะ ใช้กับตารางสองคูณสองเท่านั้น แล้วก็ตรวจสอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญไหม ต่อไปเป็นกระบวนการ Chi-square test นะคะ ภาพรวมก็คือ หนึ่ง นะคะ ตั้งสมมติฐานก่อนค่ะ เอช ศูนย์ และ เอช หนึ่ง สอง นะคะกำหนดระดับนัยสำคัญนะคะ โดยปกติแล้วใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ สาม นะคะคำนวณค่า expect frequency นะคะ ก็คือจะให้เป็น expected เท่ากับผลรวมของแถวคูณด้วยผลรวมของคอลัมน์นะคะ หารด้วยผลรวมทั้งหมดค่ะ สี่ คำนวณค่า chi-square sigma โอ ไอ ลบ อี ไอ ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย อี ไอ ค่ะ ข้อ ห้า นะคะ หาค่า critical value และ ดี เอฟ นะคะ ดี เอฟ นะคะ หาได้โดยการใช้ row ลบหนึ่งนะคะ คูณด้วยคอลัมน์ลบหนึ่งค่ะ หก นะคะ เปรียบเทียบค่า chi-square กับ critical value นะคะ หรือดู p value ค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ สรุปผลเป็นปฏิเสธหรือไม่เป็นปฏิเสธค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างโจทย์ chi-square test นะคะ บริษัทโฆษณาต้องการทราบว่าประเภทของโฆษณาที่ลูกค้าเห็นมีผลต่อการคลิกหรือไม่ โดยทำการเก็บข้อมูลจากลูกค้า สองร้อย คน และได้ตารางดังนี้ค่ะ ใช้ระดับนัยสำคัญอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ แล้วก็จะมีตารางด้านล่างนะคะ จะเป็นประเภทโฆษณาวิดีโอ รูปภาพ ข้อความ โดยขั้นแรกนะคะ เราก็เริ่มที่ตั้งสมมุติฐานก่อนค่ะ สมมุติฐานนะคะให้ เอช ศูนย์ เป็นประเภทโฆษณาไม่มีความสัมพันธ์กับการคลิกของลูกค้า ส่วน เอช หนึ่ง นะคะ เป็นประเภทโฆษณาที่มีความสัมพันธ์กับการคลิกของลูกค้าค่ะ ข้อสองนะคะ เป็นการกำหนดนัยสำคัญนะคะ โดยโจทย์นะคะกำหนดว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณ expected frequency นะคะ โดยตามสูตรเลยนะคะ ก็คือเอามาแทนเข้ามาในตารางนะคะ หาค่า expected นะคะ แต่ละตัวจะได้ตามตารางเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณค่า chi-square ค่ะ จะมีสมการข้างต้นนะคะ ตัว O นะคะให้แทนเป็นค่าสังเกตได้นะคะ ค่าที่สังเกตได้ค่ะ ส่วน E นะคะ ค่า expected นะคะ ค่าความคาดหวังค่ะ ก็คือ ค่าความคาดหวังก็คือเป็นตัวตารางนะคะ ที่เราคำนวณมาแล้วนะคะ เป็นตารางสีเหลืองนะคะ ส่วนเป็นส่วนตัว O นะคะ ค่าที่สังเกตได้นะคะ ก็คือจะเป็นตามที่โจทย์กำหนดให้เลยค่ะ เราจะแทนตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาลบกันค่ะ หาร แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองหารด้วยตัว expected ค่ะ และเมื่อเราคำนวณได้นะคะ ค่า chi-square นะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสองห้า นะคะ ต่อไปนะคะคือการหาค่า critical value นะคะ ดี เอฟ เท่ากับ row ลบหนึ่งคูณด้วยคอลัมน์ลบหนึ่งนะคะ ตัวตัว row นะคะก็จะมีตัว row นะคะจะมีสามค่ะ ตัวคอลัมน์นะคะจะมีสองค่ะ เป็นคลิกกับไม่คลิก เราก็แทนค่าในสมการได้เลยค่ะ แล้วคูณกันนะคะจะได้เท่ากับสองค่ะ แล้วเราก็มาเปรียบเทียบในตารางนะคะว่าตัว ดี เอฟ ของเราคือสอง แล้วก็แล้วเราก็เปรียบเทียบในตารางนะคะ ตัว critical value นะคะ ดี เอฟ ก็คือสอง แล้วก็ค่า alpha นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ จะได้ตามในตารางที่ด้านด้านหน้าเลยนะคะ ห้าจุดเก้าเก้า ค่ะ เป็นคำตอบ ต่อไปนะคะเป็นการเปรียบเทียบค่า chi-square กับ critical value นะคะ โดยค่า chi-square ที่ได้นะคะก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสองห้า ค่ะ ค่า critical value ก็คือ ห้าจุดเก้าเก้า นะคะ สรุปได้ว่าค่า chi-square มากกว่า critical value นะคะ เป็นปฏิเสธ เอช ศูนย์ ค่ะ หก นะคะ เปรียบเทียบค่า chi-square กับ critical value นะคะ ค่า chi-square ที่ได้นะคะก็คือ สอง ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสองห้า นะคะ ค่า critical value นะคะ เท่ากับ ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ตัวค่า chi-square นะคะ มากกว่า critical value นะคะ แปลว่าเป็นปฏิเสธ เอช ศูนย์ ค่ะ เจ็ด นะคะ สรุปผลเราปฏิเสธ เอช ศูนย์ ไปนะคะ แสดงว่าประเภทของโฆษณามีผลต่อการคลิกของลูกค้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการใช้เครื่องมือ F-test นะคะ โดย จะมีนิยามดังนี้นะคะ F-test นะคะ เป็นการทดสอบทางสถิติที่ใช้เปรียบเทียบความแปรปรวนนะคะ ระหว่างกลุ่ม สอง กลุ่มหรือมากกว่า ใช้เพื่อดูว่าความแปรปรวนของประชากร สอง กลุ่มแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ โดย F-test นะคะ ใช้เพื่อทดสอบว่าความแปรปรวนมีความความแปรปรวนของกลุ่ม สอง กลุ่มเท่ากันหรือไม่ ตัวแปรอิสระมีผลต่อตัวแปรตามหรือไม่ใน ANOVA นะคะ ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ความแปรปรวน ANOVA เงื่อนไขของ F-test นะคะ ก่อนจะใช้ F-test นะคะ ต้องตรวจสอบเงื่อนไขดังต่อไปนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์มีความแม่นยำและถูกต้องนะคะ หนึ่งนะคะ ข้อมูลต้องมาจากการแจกแจงแบบปกติ F-test นะคะ ใช้ได้กับข้อมูลที่มาจากประชากรที่มีการแจกแจงปกติเท่านั้นนะคะ ถ้าข้อมูลไม่ได้แจกแจงแบบปกติ อาจจะต้องใช้ Levene test นะคะ หรือว่า Bartlett test นะคะ ก็คือตัวสมการทั้งสองด้านล่างเลยนะคะ ส่วนข้อสองนะคะ ข้อมูลต้องเป็นอิสระต่อกัน ข้อมูลแต่ละกลุ่มนะคะ ต้องไม่เกี่ยวข้องกัน เช่น ห้ามสุ่มคนเดิมมาอยู่ทั้งสองกลุ่ม ข้อสามนะคะ ค่าความแปรปรวนต้องไม่เป็นศูนย์ ความแปรปรวนของกลุ่มต้องไม่เป็นศูนย์ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์จะไม่สามารถคำนวณค่า F-test ได้ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทของ F-test นะคะ โดย F-test นะคะ มีหลายประเภทขึ้นอยู่กับเป้าหมายของการวิเคราะห์นะคะ หลักๆเลยจะมีอยู่ สาม สาม test นะคะ ก็คือจะมี หนึ่ง นะคะ F-test for quality of variance ใช้เปรียบเทียบความแปรปรวนของ สอง กลุ่มนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ สอง นะคะ F-test in ANOVA นะคะ ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยมากกว่า สอง กลุ่ม โดยดูจากความแปรปรวนค่ะ ข้อ สาม นะคะ F-test in regression analysis ใช้ในการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าสมการถดถอยมีความเหมาะสมไหม โดยสมการทั้ง สาม นะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ Quality of variance จะเท่ากับ F เท่ากับความแปรปรวนกำลังสองส่วนด้วยความแปรปรวนกำลังสองนะคะ ANOVA F เท่ากับความแปรปรวนระหว่างกลุ่ม ส่วนด้วยความแปรปรวนภายในกลุ่มค่ะ จะใช้กับค่า F สูงมากๆ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ต่อไปเป็นกระบวนการของ F-test นะคะ โดยหลักๆก็จะมีอยู่ เจ็ด ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง ก็คือตั้งสมมติฐานเหมือนเดิมเลยค่ะ กำหนดให้ เอช ศูนย์ และ เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ คือ ซิกมาหนึ่งกำลังสองเท่ากับซิกมาสองกำลังสองค่ะ ความแปรปรวนเท่ากัน เอช หนึ่ง นะคะ ซิกมาหนึ่งกำลังสองไม่เท่ากับซิกมาสองกำลังสองความแปรปรวนต่างกันค่ะ ข้อสองนะคะกำหนดระดับนัยสำคัญนะคะ ปกติใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ข้อสามนะคะคำนวณค่า F statistic F เท่ากับความแปรปรวน กำลังสองส่วนด้วยความแปรปรวนกำลังสองค่ะ โดยเลือกค่าความแปรปรวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเสมอนะคะ ค่าต่อไปข้อ สี่ ค่ะ หาค่า degree of freedom นะคะ df สำหรับแต่ละกลุ่ม df นะคะเท่ากับ n หนึ่งลบหนึ่ง df สองนะคะเท่ากับ n สองลบหนึ่งนะคะ ข้อ ห้า นะคะ หาค่า critical value จากตาราง f distribution โดยเปรียบเทียบค่า f ที่คำนวณได้กับ critical value นะคะ และสรุปผลออกมาค่ะ ว่าเป็นปฏิเสธหรือไม่เป็นปฏิเสธ เอช ศูนย์ ต่อไปเป็นตัวอย่างโจทย์ของ F test นะคะ โดยโจทย์ระบุว่า บริษัทต้องการเปรียบเทียบว่าคะแนนสอบของนักเรียนทั้งในห้อง A และห้อง B มีความแปรปรวนแตกต่างกันหรือไม่ โดยทำการสุ่มตัวอย่างคะแนนสอบของนักเรียนจาก สอง ห้องได้ข้อมูลดังนี้ โดยใช้นัยสำคัญนะคะ อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตารางนะคะ ห้อง A นะคะจำนวนตัวอย่างก็มี สิบห้า คน ค่าเฉลี่ยก็คือ เจ็ดสิบห้า ความแปรปรวน ยี่สิบ ห้อง B จำนวนตัวอย่าง สิบแปด ค่าเฉลี่ย แปดสิบ ค่าความแปรปรวน สิบ ค่ะ เริ่มแรกเลยก็ต้องตั้งสมมุติฐานก่อนค่ะว่า ความแปรปรวนของห้อง A และห้อง B เท่ากันก็คือ เอช ศูนย์ นะคะ ส่วน เอช หนึ่ง นะคะ คือความแปรปรวนของห้อง A และห้อง B ไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกำหนดระยะกำหนดระดับนัยสำคัญนะคะ อัลฟากำหนดให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็น two tail test ทดสอบว่า สอง กลุ่มมีความแปรปรวนแตกต่างกัน ต่อไปข้อ สาม นะคะ คำนวณค่า F statistic ก็คือความแปรปรวนมากลบความแปรปรวนน้อย ถ้าเป็นห้อง A มากก็เป็น ยี่สิบ ส่วนด้วยห้อง B เป็นความแปรปรวนที่ สิบ ค่ะ หารได้จะเท่ากับ สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สี่ คำนวณค่า degree of freedom นะคะ df df หนึ่ง นะคะ จะ df หนึ่ง นะคะจำนวนตัวอย่างของห้อง A นะคะ คือ สิบห้า ลบด้วย หนึ่ง จะเท่ากับ สิบสี่ นะคะ df สอง นะคะ ก็คือห้อง B จำนวนตัวอย่างห้อง B สิบแปด ลบ หนึ่ง นะคะ จะเท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ โดยสรุปได้ว่าเนื่องจากค่า f น้อยกว่า critical value นะคะ ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะบอกว่าความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มแตกต่างกันค่ะ ข้อ ห้า นะคะ หา critical value นะคะ จากตาราง F distribution นะคะ หาค่า df หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่ นะคะ df สอง เท่ากับ สิบเจ็ด แล้วก็ alpha ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ จากตารางนะคะ จะได้เท่ากับค่า ค่าจาก F table สำหรับ ดี เอฟ สิบสี่ สิบเจ็ด นะคะ ที่ alpha ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ คือ สองจุดสามสาม ค่ะ ข้อ หก นะคะ เปรียบเทียบค่า F กับ critical value นะคะ ได้ค่า F เท่ากับ สอง ค่า critical value เท่ากับ สองจุดสามสาม นะคะ โดยค่า F นะคะ น้อยกว่า สองจุดสามสาม ค่ะ น้อยกว่า critical value นะคะ จะเป็น fail to reject เอช ศูนย์ ค่ะ สรุปได้ว่าเนื่องจากค่า F น้อยกว่าค่า critical value นะคะ ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะบอกว่าค่าความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มแตกต่างกันค่ะ ต่อไปเป็น t-test นะคะ เริ่มด้วยนิยาม t-test นะคะ t-test เป็นการทดสอบทางสถิติใช้การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง เพื่อตรวจสอบว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ โดยใช้เมื่อขนาดตัวอย่างเล็ก ปกติ n ต้องน้อยกว่า สามสิบ ค่ะ ใช้เมื่อข้อมูลจากการแจกแจงปกติ ใช้เพื่อตรวจสอบว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มหนึ่งหรือสองกลุ่มแตกต่างกันหรือไม่ T-test ใช้ได้ สาม กรณีหลักนะคะ หนึ่ง One sample t-test เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มเดียวกับค่าคงที่ค่ะ สอง นะคะ Independent t-test หรือ two sample t-test นะคะ เปรียบเทียบค่าของสองกลุ่มที่เป็นอิสระต่อกันค่ะ สาม นะคะ Pair t-test หรือ dependent t-test นะคะ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของสองกลุ่มที่เกี่ยวข้องกันนะคะ เช่น before หรือ after ค่ะ ถ้าพบว่า p value นะคะ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะมีค่าว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มแตกต่างกัน กระบวนการของ t-test นะคะ ก็คือ หนึ่ง ตั้งสมมติฐานค่ะ เอช หนึ่ง และ H เอช ศูนย์ และ เอช หนึ่ง นะคะ เอช ศูนย์ นะคะ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มไม่มีความแตกต่างกัน เอช หนึ่ง นะคะ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มมีความแตกต่างกัน สอง นะคะกำหนดระดับนัยสำคัญนะคะ ปกติใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนเดิมค่ะ ตัว one sample นะคะ จะใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยกลุ่มเดียวกับค่าคงที่นะคะ independent t-test นะคะ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของสองกลุ่มที่เป็นอิสระต่อกัน Paired t-test นะคะ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มเดียวกันก่อนและหลังค่ะ ข้อสี่นะคะ คำนวณค่า t statistic สี่นะคะ เป็นการคำนวณค่า t statistic one sample t-test นะคะ โดยเราจะคำนวณค่า t statistic ตามสมการนะคะ เป็น x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วนด้วย square root n ค่ะ dependent t-test นะคะ สูตรก็คือ x หนึ่ง bar นะคะ ลบ x สอง bar ส่วนด้วย square root s p กำลังสองคูณด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วน n หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน n สองค่ะ โดยที่ sp กำลังสองนะคะ จะหาได้โดยการที่นำ n หนึ่งลบ หนึ่ง คูณด้วย s หนึ่งกำลังสองบวก n สองลบหนึ่งนะคะ คูณด้วย s กำลัง s สองกำลังสองค่ะ ส่วนทั้งหมดนะคะ ส่วนด้วย n หนึ่งบวก n สองลบสอง Paired t-test นะคะ สมการก็คือ d bar ส่วนด้วย sd ส่วน root n ค่ะ หาข้อ ห้า นะคะ หาค่า critical value และ degree of freedom นะคะ df ตัว one sample t-test นะคะ หาได้โดยใช้ n ลบหนึ่งค่ะ dependent t-test นะคะ หาได้โดยการ n หนึ่งบวก n สองลบสองค่ะ Paired t-test นะคะ หาได้เหมือนกับ one sample เลยค่ะ ก็คือ n ลบหนึ่งค่ะ ต่อไปข้อ หก นะคะ เปรียบเทียบค่า t statistic กับ critical value นะคะ หรือใช้ p value นะคะ ถ้า ft นะคะมากกว่า critical หรือ p มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือจะ reject เอช ศูนย์ ถ้า ft นะคะน้อยกว่าเท่ากับ critical หรือ p มากกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ จะเป็น fail to reject เอช ศูนย์ ข้อ เจ็ด นะคะ สรุปผลคือปฏิเสธ ข้อ เจ็ด นะคะ สรุปผลว่าเป็นปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระบวนการทำ t-test แบบ one sample นะคะ จะเป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งต้องการทดสอบว่าอัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยของประชากรอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาทีหรือไม่ โดยทำการเก็บตัวอย่างข้อมูล อัตราการเต้นของหัวใจจาก สิบห้า คน และได้ข้อมูลดังนี้ เป็นหน่วยครั้งต่อนาทีนะคะ ข้อมูลที่ได้อัตราการเต้นของหัวใจ คือจะมี เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปด แปดสิบ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า นะคะ ระดับนัยสำคัญที่กำหนดก็คืออัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ เริ่มแรกเลยก็ตั้งสมมุติฐานค่ะ เอช ศูนย์ อัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยของประชากรนะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาทีนะคะ มิวเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ค่ะ เอช หนึ่ง อัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยไม่เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาทีค่ะ มิวไม่เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เป็นการทดสอบแบบ two tail test นะคะ ข้อ สอง นะคะ ตรวจสอบเงื่อนไขของ t-test ก่อนนะคะ ขนาดของตัวอย่าง n น้อยกว่า สามสิบ จะใช้ t-test ได้ ข้อมูลเป็นอิสระต่อกันเพราะว่าเป็นตัวอย่างแบบสุ่มนะคะ ทั้งหมด ข้อมูลต้องเป็นการแจกแจงแบบปกติ เราจึงใช้ one sample t-test นะคะ เพราะว่ามีกลุ่มตัวอย่าง แค่หนึ่งกลุ่มตัวอย่างนะคะ สาม นะคะคำนวณค่า t statistic สูตรของ one sample t-test นะคะ ก็คือ x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน root n นะคะ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนะคะ x bar จะเท่ากับค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง x bar นะคะ อันนี้เป็นการคำนวณค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง x bar นะคะ อันนี้เป็นการคำนวณค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง x bar นะคะ แล้วก็คำนวณค่าคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ แล้วก็คำนวณค่า t-test นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการคำนวณค่า degree of freedom นะคะ df นะคะ เท่ากับ n ลบหนึ่งก็คือ มีทั้งหมด สิบห้า คน ลบด้วย หนึ่ง ค่ะ จะได้ สิบสี่ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่า critical value จากตาราง t-table นะคะ ที่ f ที่ df เท่ากับ สิบสี่ และ alpha นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า critical value นะคะจาก t-table จะบวกลบ สองจุดหนึ่งสี่ห้า ค่ะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบค่า t statistic กับ critical value นะคะ ถ้า ft มากกว่า สองจุดหนึ่งสี่ห้า นะคะ จะเป็น reject เอช ศูนย์ นะคะ อัตราการเต้นของหัวใจแตกต่างจาก เจ็ดสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ถ้า ft น้อยกว่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งสี่ห้า นะคะ เป็น fail to reject เอช ศูนย์ ค่ะ ไม่มีหลักฐานว่าค่าเฉลี่ยแตกต่างจาก เจ็ดสิบห้า สรุปได้ก็คือหากค่าสรุปผลได้ หากค่า t ที่คำนวณได้อยู่ในช่วงวิกฤต มีหลักฐานว่าค่าเฉลี่ยแตกต่างจาก เจ็ดสิบห้า หากค่า t มีคำที่คำนวณได้อยู่ในช่วงที่ยอมรับได้ ไม่มีหลักฐานว่าค่าเฉลี่ยแตกต่างกันจาก เจ็ดสิบห้า โอเคค่ะ นี้เป็นอ้างอิงนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ